ตัวไหนวะ
น้องอามสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาช่วยซักผ้าเหรอคะ <chuckles> ผ้าขาวมันเลอะนะคะมันเลอะ ขอบคุณมากนะคะ ป้าดาสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้องไปนั่งอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะมันดำ ฝนตกฝนตก ฝนตกอย่างหนักเลยนะคะวันนี้ น้องพยาบาลค่ะ ขอบคุณนะคะสามล้านดวงใจค่ะสามเลิฟนะคะ มาช่วยยายเทพซักผ้า หาจุดนะคะ หน้าฝนด้วย หน้าฝนด้วยก็จะมอมแมม ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ ทักทายกันนะคะ ใช้มือขยำไม่ไหวนะคะ มัน มันขยำไม่ออกเลยต้องใช้แปรงช่วยนะคะ สิบสี่ล้านดวงใจขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ยี่สิบสาม ล้านดวงใจนะคะ ยี่สิบหก ล้านดวงใจ ขอบคุณมากนะคะ ซักผ้าแข่งกับสายฝนนะคะ <laughs> ขอบคุณป้าดา ขอบคุณน้องอ้ำนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะมานะคะ ยี่สิบเจ็ด ล้านดวงใจนะคะ แช่ในเครื่องนะคะ อืม แช่ไว้ก่อนนะคะ แช่ไว้ก่อน สิบแปด ล้านดวงใจขอบคุณมากนะคะ ป้าดาหมานปลาหมานเห็ดเนาะช่วงนี้ หมานเห็ดหมานปลา ใส่ปรับผ้านุ่มไปด้วยค่ะ อันนี้ก็จะแช่ไว้ก่อนนะคะ แช่ในเครื่องเลย เนี่ย เจ็ดล้านดวงใจมากค่ะ อ๋อ โอเค <coughs> ก็จะไม่ไลฟ์ ก็เลยเอา เอาสักหน่อย <laughs> เอาสักหน่อย ล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ตัวเลขก็จะตั้งเป็นชั่วโมงไว้นะคะ แช่ แช่ก่อน ถ้าผ้าธรรมดาก็ไม่แช่นะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวก็เลยแช่ ในเครื่องไปเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ปลาลงดีบอปะดา ช่วงนี้ฝน ฝนดีเนาะ ฝนพายุ สิบสองล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ให้เห็นแต่ผ้านี่แหละ ไม่เห็นหน้าเห็นตา <laughs> หน้าตาดูไม่จืดนะช่วงนี้ <laughs> หัวฟูนะคะ หัวฟูหัวฟู ยังจ้าน้ำพึ่งมาจ้ะโอ้ยคือกันกับป้าดาคือกันอยู่บ้านคือกันข้าวรอฝน ยังต้องการน้ำอีกเยอะอยู่นะคะ ทางอื่นเขาก็ตกดี ตกจนท่วมเนาะทางทางเราเพิ่งจะมา น้ำบ่ทันเต็มสาอยู่ว่าซั่นน้ำบ่ทันเต็มสาบ่เต็มเพราะว่าหยังเพราะว่าสูบขึ้นมาใส่ข้าวค่ะ <laughs> แต่พัดอันหน้าฝนหน้าลงนามาน้ำบ่ทันได้น้ำบ่ทันได้มาหลายเนาะค่ะมาแบบอ้อเจาะแอะแจ๊ะไม่พอจะทำอะไรเนาะค่ะยี่สิบเจ็ดล้านดวงใจขอบคุณนะคะไหลไปอ้อเยาะแอะแยะไปนำเพิ่นนี่ล่ะเนาะจ้ะป้าดาก็เก่งนะไปทำทางโน้นด้วยเนาะบ้านฟ้าเทพไม่ไหว ลงไปพอหอมปากหอมคอนะคะ ทางโน้นเขาจริงไม่ไม่ไม่ได้ ลองไปแล้วมันไม่โอเคกับตัวเอง <laughs> ค่ะยี่สิบล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ เอาสักเล็กน้อยนะคะจักเล็กจักหน่อยแช่ผ้าไว้ก่อน บางทีก็สิตนต้นไม้นะคะยามเพิ่นแห้งมาบัดนี้ก็สูบน้ำขึ้นมาใส่เพิ่นติล่ะบัดมันเลยบ่เต็มสาจักเทื่อเห็นเพิ่นเอาปลาลงดีเอ้ยยามปลาเนาะตรงปลาแหมออนซอน แค่นี้ก็ดีพอ คุณยาเทพสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้องชัดชัยเนาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาช่วยยายเทพซักผ้า ชุดน้องพยาบาลมันเลอะมา ก็เลยต้องแช่ แล้วก็แปรงก่อนนะคะ ขยำไม่ไหวมือ มันไม่ออก ก็เลยต้องใช้แปรงช่วย ขอบคุณนะคะทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ คนรีดก็รีดไปค่ะป้าดาก็ทักทายนะคะ สวัสดีครับภาษาเนาะทักทายน้องอ้ำเนาะน้องชัดใจนะคะสิบล้านดวงใจขอบคุณมากนะคะฝนเพิ่งจะหยุด ตกแบบเทกระหน่ำเลยป้าดา โผดโพแต่ข่าวออกว่าเขาใกล้จะเคลื่อนตัวแล้วแหละเนาะ เคลื่อนตัวไปทางไหนขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจ ตอนนี้ฝนหยุด สิบสองล้านดวงใจกับห้าเลิฟนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็จะมีเสียง ถ้าไม่ปิดเสียงนะ เสียงก็จะเด้ง ไอ้ เขาเรียกอะไร แจ้งเตือนอะ <laughs> ตะครุบไม่ทันนะคะ แปดล้านดวงใจขอบคุณนะคะ ให้เห็นหน้าสักหน่อยเดี๋ยวพี่ยูจะลืมหน้า นี่ <laughs> อยู่มุมนี้ นิดนึง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ บอกแล้วว่าหัวฟูฟูค่ะ หัวฟูฟูยุ่งงานนะคะ สิบล้านดวงใจ เอาให้พี่ยูเห็นสักนิดนึง เดี๋ยวจะลืมหน้า <laughs> เดี๋ยวจะลืมหน้า ค่ะ สิบล้านดวงใจกับห้าเลิฟ อันนี้เดียวพอเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะทุกคน นี่มาหาพาเราเหมือนเดิม อยู่ที่มุมเดียวกันนี่แหละเนาะค่ะ เดี๋ยวบางคนเราบอกว่าเดี๋ยวยายเทพไม่มีตัวตนเนาะ มีค่ะ <laughs> อะไรที่ใดก็ไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยส่งเสียง แล้วก็ไลฟ์เงียบนะคะ แนวถนัดเลยไลฟ์เงียบ <laughs> ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะ แล้วก็หกเลิฟ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันละขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวยายเทพก็จะเปิดเครื่อง สตาร์ทบ่เธอ
อืม
อืม ไม่ได้ทำไอ้นี่นานละ อันนี้เราพักเครื่องไว้เนาะ เราพักเครื่องไว้เราก็แช่ปึ๊บ อืม เสร็จแล้วเราก็
แค่นั้น
ปล่อยเขาไว้ เดี๋ยวเขาก็ดำเนินการต่อไปนะคะ พี่จัดชัยพี่ชายนะคะ น้องอ้ำก็ทักทายน้องชัดชัยนะคะ ขอบคุณนะคะ ดอกไม้ดอกกุหลาบสวยๆจากน้องอ้ำนะคะ น้องอ้ำก็น่ารักเนาะ บางวันไปไม่ทันเนาะ ช่วงหลัง ช่วง ช่วงที่น้องอ้ำขึ้นนะจะเป็นช่วงที่เทพยุ่งนะคะ <laughs> พักหลังเลยไม่ได้เข้าเนาะ ไปชมย้อนหลังเอา ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจ ที่แวะมา ในเวลานี้เนาะค่ะ ส่วนทางนู้นเขาก็จะรีดอยู่นะคะ ชุดพยาบาลนะคะเนี่ยก็ทำการต่อไปแล้ว คนรีดก็รีดไปนะคะ เครื่องก็ปล่อยเขาทำงานไป ขอบคุณมากมากนะคะ เจ็ดล้านดวงใจ เขาจะปั่นไปแล้วเขาก็จะหยุดพัก แช่ผ้าไปในตัวนะคะ เก้าล้านดวงใจ ขอบคุณมากนะคะ เมื่อวานก็จะเป็นวันที่ น้องมาส่งผ้าช่วงเย็นเนาะ ช่วงบ่ายช่วงเย็น ปกติจะส่งวันเสาร์ วันศุกร์เย็น วันเสาร์ทั้งวัน ทีนี้ขยับมาเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์นะคะ เพราะว่าน้องเปลี่ยน เปลี่ยนโปรแกรม เปลี่ยนเวลาขึ้นฝึก แช่ผ้า ทุกคนก็ต้องมีเนาะ เครื่องซักผ้ายุคนี้ <laughs> ยายเทพเอาอะไรให้ดู <laughs> ไปหาคนรีดนะบัดนี้ สักหน่อย สักหน่อย นี่ก็จะเป็นหน้าร้านนะคะ บริเวณหน้าร้าน ชุดพยาบาลรอรีดนะคะ รีดเสร็จแล้วก็มี รอรีดก็มีเนาะ กำลังรีดก็มีนะคะ วันๆก็อยู่แต่กับผ้านี่แหละเนาะค่ะ <laughs> บางคนไม่รู้เนาะ บาง บางคนไม่รู้ว่ายายเทพทำเกี่ยวกับผ้าเนาะ ว่ารีดตัวหนึ่งเป็นชั่วโมงว่าซั่น <laughs> มันเป็นยูนิฟอร์มเนาะ มันก็หลายตัว ก็ ก็มาเจอ กดเข้ามาเจอก็จะเห็นแต่รีดเนาะค่ะ มันก็เลย <laughs> มันก็เลยเหมือนรีดอยู่ตัวเดียวอะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะ มันก็หลายตัว แต่มันเป็นเซตของเขาเนาะค่ะ มันก็จะ คล้ายๆกัน เออ ไปทีไรแกก็รีดแต่ผ้าอยู่นั่นแหละว่าซั่นว่า <laughs> ก็งานอยู่กับผ้าเนาะค่ะ ก็เลยต้อง เจอแต่ผ้า สักนิดนึงนะจ๊ะ เจ็ดล้านดวงใจขอบคุณมากนะคะ ส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมนะคะ ก็รีดเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่าก็เสร็จพอดีนะคะ รอบตัวแล้ว อ่าเสร็จตัวแล้วนะคะ ก็ใส่ไม้แขวนได้เลย ขอบคุณนะคะ หกล้านดวงใจกับห้าเลิฟนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ สุขภาพดีมีความสุขเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยๆปังๆทุกคนนะคะ นี่ก็จะรอรีดอยู่ ปั่นอยู่ก็มีนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มาเรื่อยๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ ก็ อยู่ดีมีสุขเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนนะคะ บ๊ายบายเด้อ บัดนี้เด้อ <laughs> ค่ะ แดด แดดเพิ่งออก มันก็ไม่ออกเยอะเท่าไหร่ ตรงนี้ก็มีนะคะ ชุดน้องผู้หญิง รอคิว รอคิว รอคิวนะคะ นกพิราบ เจ็ดล้านดวงใจขอบคุณมากนะคะ หกล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ ตัวเลขวิ่งนะคะ ทั้งหกทั้งเจ็ดทั้งแปด <laughs> เนี่ยข้างนอกส่อง อืม บ๊ายบายนะคะทุกคน